มาครับ มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะครับ ผมนะครับ ร้านประเสริฐแอนซาวนะครับผม เดี๋ยวเรามาพบกับรถ Mazda3 นะครับ Skyactiv นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เราจะมาไขข้อสงสัยกันนะครับว่ารถ Mazda3 รุ่นนี้ครับ ในประตูครับ ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนลำโพงนะครับ ในประตูครับ เขาใช้ลำโพงกี่นิ้วนะครับ เห็นไหมครับ ประตูหน้านะครับนี่นะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยครับทำไมมันช่องเล็กจังนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูครับนี่ครับ ด้านหน้าตรงฝั่งนี้ผมรื้อแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ประตูนะครับ ตอนนี้ครับลำโพงติดรถมานะครับ อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เป็นลำโพงนะครับ2 นิ้วนะครับ2 นิ้วนะครับ ถ้าเราอยากให้เสียงดีครับทำไงครับ ตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนลำโพงนะครับ เป็น2 นิ้วนะครับ เป็น full range นะครับ ตัวแข่งตัวขายเลยนะครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวพอเปลี่ยนเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับผม ตอนนี้นะครับ เราก็ได้ติดตั้งนะครับลำโพงนะครับ2 นิ้วเข้าไปในรถ Mazda3 Skyactiv เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับว่าเสียงใหม่นะครับ โดยใช้ลำโพงใหม่นะครับ จะเป็นเสียงยังไงนะครับ หลายท่านนะครับที่ใช้รถ Mazda3 Skyactiv อยู่แล้วนะครับ คงจะเข้าใจนะครับ หรือคงได้ฟังเสียงรถเดิมๆนะครับ เสียงนะครับของรถเดิมๆจะเสียงกลางนะครับ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังนะครับของลำโพงใหม่เข้าไปนะครับผม
ใจ ระหว่างเรา แต่ละวันดูเธอไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนคนเดิมที่ฉันเชื่อใจเสมอ ไม่อยากจะคอยระแวงไม่ไว้ใจไม่อยากจะกลายมาคอยต้องถามเธอ ไม่ใช่เป็นคนงี่เง่าอะไรแบบนั้น ไม่ใช่เลยบางครั้ง เธอมันยังคิดถึงใคร และในทุกครั้ง
ลำโพงนะครับ เราก็ได้ติดตั้งในตำแหน่งเดิมนะครับ
ดูมันเธอไม่ได้ฟัง
ตรงนี้นะครับ
ว่าฉันพูดอะไร
วันนี้นะครับ เราก็มาฟังเสียงนะครับ
ไม่บอกก็รู้ว่าเธอน่ะเปลี่ยนไป
เพลง เก่าๆนะครับ